และนี่คือคอนโดติดโลตัสและ บี ที เอส ถึง สอง สถานี วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ไนท์บริดจ์พหลโยธินอินเตอร์เชนจ์ค่ะ เป็นคอนโดใหม่นะคะที่เชื่อมจุดตัดรถไฟฟ้าอินเตอร์เชนจ์สายสีเขียวและสีชมพูนะคะ เพียง สองร้อยห้าสิบ เมตร จาก บี ที เอส สถานีวัดพระศรีมหาธาตุเป็นสายสีเขียวนะคะ และสถานีวงเวียนหลักสี่เป็นสายสีชมพูค่ะ ห้องนี้นะคะเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบหก ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องแบบ one bedroom plus size นะคะ ก็คือมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ห้องเอนกประสงค์ค่ะ อยู่ชั้น สี่ นะคะ จากทั้งหมด สิบสี่ ชั้น วิวของห้องนี้นะคะ จะมองเห็นรถไฟฟ้าค่ะ ห้องนี้นะคะ สามารถหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยค่ะ เพราะว่าให้ทุกอย่างตามในคลิปเลยนะคะ ซึ่งเจ้าของเองเนี่ยก็ถือว่าขายขาดทุนหนักมากๆค่ะ สำหรับค่าส่วนกลางของห้องนี้นะคะ อยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทค่ะ แต่แลกมากับส่วนกลางขนาดนี้ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ มีทั้งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ มี Co-working space นะคะ มีห้องออกกำลังกายฟิตเนสนะคะ บรรยากาศก็จะน่าอยู่มากๆเลยค่ะ เหมือนเราไปเที่ยวแบบรีสอร์ทสวยๆเลยค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ซื้ออยู่เองก็สามารถหิ้วกระเป๋าได้เลยค่ะ หรือว่าจะซื้อปล่อยเช่านะคะ ก็คอนโดนี้เป็นคอนโดที่มีผู้เช่ามาตลอดจริงๆค่ะ หากใครสนใจนะคะ คอนโดไนท์บริดจ์พหลโยธินอินเตอร์เชนจ์นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ โบยินดีให้บริการพาชมห้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ